ลิซ่า BLACKPINK ที่สุดของลักชัวรี่สั่งทำกระเป๋า Hermes เพื่อลูกค้า VVIP ราคาซื้อบ้านได้หนึ่งหลัง เรียกว่าทำเอาแฟนๆ ตาแตกกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อน้องลิซ่า BLACKPINK กับสุดยอดความลักชัวรี่ไม่ใช่มีแค่กระเป๋า Hermes แต่เป็นแบบสั่งทำเลือกสีเองได้ เห็นราคาแล้วก็ตกใจ เท่ากับราคาบ้านเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งกระเป๋า Hermes โดยเฉพาะรุ่น Birkin ถือเป็นกระเป๋าในฝันของผู้หญิงหลายๆ คน เพราะไม่ใช่ใครก็สามารถซื้อได้ ต้องซื้อของในร้าน ต้องทำยอด และต้องเป็นลูกค้าระดับ VIP จริง ๆ ที่เวลาถือกระเป๋าแล้ว จะไม่ทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เสีย ทางร้านจึงจะยอมขายให้ และสนนราคาก็มักจะแพงกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมทั่วไปค่ะ เรียกว่ามีเงินก็ซื้อไม่ได้มีอยู่จริงค่ะ แต่ล่าสุดค่ะน้องลิซ่า BLACKPINK ก็ทำเอาหลายคนตาแตก เมื่อน้องลิซ่าอัพ IG โพสต์รูปสะพายกระเป๋า Hermes แต่ไม่ใช่ธรรมดา เพราะกระเป๋า Hermes Birkin ที่ว่านี้ คือกระเป๋ารุ่นสั่งทำสามารถเลือกสีเลือกไซส์ได้เอง และแน่นอนค่ะว่าน้องลิซ่าได้เลือกสีที่เข้ากับตัวเองสุดๆ อย่างสี Rose Sakura and Noir ชมพูดำ ตามแบบ BLACKPINK ซึ่งการที่จะเป็นลูกค้าที่สามารถซื้อได้ ต้องเป็นลูกค้าระดับซูเปอร์ VVIP เท่านั้นค่ะ และในส่วนของราคาก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทำเอาตาจะหลุด เพราะสนนราคาประมาณอยู่ที่ 1.24 ถึง 1.43 ล้านบาท เรียกว่ากระเป๋าใบเดียวมูลค่าแทบจะเท่ากับบ้านหนึ่งหลัง ซึ่งก็สมกับการเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกของน้องลิซ่าจริงๆ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่า BLACKPINK ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ